กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเนาะ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ แม่สมหวังสิลงมาเลาะเบิ่งไฮ่นาอีกก่อน <laughs> อันว่ามันสิพอเกี่ยวก่อนบุญช่วงเฮือบ่ หรือหลังบุญช่วงเฮือวะ ในความคิดของแม่สมหวังก็คิดว่าอยากเกี่ยวทางหลังบุญช่วงเฮือพู้นแหละเนาะ เพราะว่าอันแต่เก่าหั้นนะ มันเคยฝนตกฮำบุญช่วงเฮือนะ ฮำบุญออกพรรษาเนาะ แม่สมหวังก็เลยคิดน้อยคิดใหญ่ คิดย่านมันฝนตกฮำ แต่ก่อนอื่นหมดก็แม่สมหวังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่สมหวัง Channel นี่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป โดย เอา โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาไปเลาะเบิ่งนำกันเลยว่ามันใกล้สิพอเกี่ยวแล้วบ่หรือแนวใดเนาะ หลังจากกลับจากเวียกจากงานเนาะ แม่สมหวังก็ลงมาเลาะเบิ่งข้าวอีกก่อนนะ ว่ามันสิ เว้ามื้อนั้นกับอันสาวสมหวังกับพ่อสมหวังเนาะ ว่าอันอีกประมาณ 2 ทิตย์ว่าคือสิพอเกี่ยวว่ะ ลงมาเบิ่งอีกมื้อนี้ บ่ทันได้ฮอดทิตย์หนึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย คือจั่งว่าอยากพอเกี่ยวแล้ว บางทีกะ คำว่าซั่นกะมื้อวันทิตย์หรือว่ามื้อวันพฤหัสสิมานี่แหละ สิเกี่ยวนี่เนาะ ปะไว้หึงกะ ย้านเพิ่นสิเกี่ยวยาก ย้านเกี่ยวยากเนาะพี่น้อง หลายไฮ่เติบได้ โอ้ ฮอดเทิงหัวเฮือนพุ้นแหละพุ้น โอ้ สุกเบิดเลย สุกหลายเติบเนาะ หว่านกล้าสองเป๋าเฮ้ย หว่านข้าวปลูกสองเป๋า ข้าวดอเฮานี่ เหลืองเอื้อมเตื้อมเบิดเลยสองเป๋าเนาะ คันเกี่ยวเบิดอันสุกนี่ก็หลายเติบอยู่ได้พี่น้อง น่าสิได้อยู่ประมาณจัก 40-50 สอบจ้ะ หลายเติบเนาะ ซุมนี้ข้าวกลางอันนี้ ข้าวกลางหากะ บ้านเฮาเอิ้นว่าพวมซุม พวมซุม พวมซี่ ซี่ฮวงขึ้นเนาะ ข้าวกลางนี่ฮวงเพิ่นอยากยาวเลยพี่น้อง ฮวงทึกทู่ทึกเทือยอยู่ได้ข้าวกลาง งาม ปีนี้อาจสิผลดีมั้งเนาะ ปีเก่าก็บ่ได้งามปานนี้ ข้าวเฮานะ ปีนี้งามเติบ ปีนี้งามกว่าปีแต่เก่าผ่านมา ซุมสุกนี่ก็หลายเติบ โอ้ ถ้าเกี่ยวเองนี่ก็คือสิหูดับตับไหม้ไปพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง สามคน สี่คนเกี่ยว เปือบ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  หมาก็ลงมานำผู้เจ้า ภาพบรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง พาเอฟซีมาชมบรรยากาศยามแลง นาเขาเจ้าปั่นข้าววืนๆๆๆอยู่ เสียงมัน หลักอัน หลักเกเดอันแนมไปเห็นที่กกไม้นั่น นั่นคือหลักเครือข่ายของโทรศัพท์เนาะพี่น้อง พออยู่โรงเรียนแน่นะ อยู่ไกลเติบเนาะ แนมเห็นเฉย คือว่าแล้วมันสูง โอ้ ข้าวนาแม่สมหวังนะยาวฮอดพุ้นเลยพี่น้อง ยาวฮอดกอไผ่ไผ่ กอ เด้ๆๆ ยาวฮอดกอไผ่อันนี้แหละ นาแม่สมหวัง ทางนี้ก็ฮอดป่านี่แหละ ไปเติบเนาะ ก็หมดหินครบตีน <laughs> ทางนี้ก็เฮือนเฮา ข้าวกลางก็ยังอยากพอข้าวเหมาเลย สุกเหลือง เผลอๆ วันอาทิตย์นี่บ่อยากพอเกี่ยวนะ ข้าวช่างแก่ไวดี ว่าสิ 2 ทิศเนาะพี่น้อง วันอาทิตย์นี่ก็จักว่าพอเกี่ยวบ่จัก พวงเหลืองตู้เติมบ่ล่ะ พี่ ข้างนี้ก็แม่นได้นี่ โอ้ย สุกเหลืองยาวลงฮอดกกไม้ สามไฮ่เฮียงกัน ลง มาทางนี้ พอเหลือง อันหนึ่งเหลืองนี่แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งเหลืองนี่แม่นข้าวนาเบิดเลย แม่นเบิดเลย พี้มาฮอดพี้ ฮอดพี้ ฮอดพี้ ฮอดถึงหัวเฮือนเฮาปึ๊บ ปึ๊บ ภาคนั้นก็มีอีกพุ้น ภาคนั้นเหลืองๆ อีกก็แม่นอีก คันเบิดอันสุกนี่ถือว่า ห่วย ก็ว่าอยากสำเร็จไปครึ่งหนึ่งพู้นแหละเนาะ เพราะว่านาเฮาเขาปลูกทั้งหมดแม่นสี่สอบ และข้าวอันสุกนี่แม่นสองสอบ คันเกี่ยวเบิดอันสุกนี่ถือว่าสำเร็จไป 50% เนาะพี่น้อง คันเกี่ยวเบิดอันสุกนี่นะ บ่ได้ลงมาสองสามมื้อ เหลืองไวอีหลี วันนั้นเว้ากันกับพ่อสมหวังว่าแล้วบุญออกพรรษาพู้นแหละจั่งสิเกี่ยวว่ะ สงสัยย้านได้บุกข้าวก่อนเด้อบาดนี้เนาะ เพราะว่ามันเหลืองแฮงแล้ว โอเค ลงไปเบิ่งไฮ่ข้าวงันนำกันเลยวันนี้เนาะ ว่ามื้อนั้นถ่ายกับพ่อสมหวังว่า มันกำลังมาน กำลังบีบั้งข้าวหลามเนาะ กำลังสิออกหั้นนะ มื้อนี้เฮาลงไปเบิ่งนำกันว่ามันสิออกแล้วบ่หรือแนวใดเนาะ เจ้าว่าออกแล้วก็บ่สิจัก แต่ข้าวดอนี่ เอากะประมาณว่าแล้วบุญออกพรรษาจั่งสิพอเกี่ยวอะ แล้วมันยังสุกไวสุกก่อนเนาะ โอ้ ใบเพิ่นนี่ยังเขียวอยู่ ฮวงเพิ่นเหลือง แก่ไวกว่าที่คิดเลย แม่นเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย เหลืองๆ ยาวลงมา ถ้าพักวันเสาร์วันอาทิตย์กะ เฮาเกี่ยวพร้อมกันก็คือสิได้หลายเติบเนาะ สี่คนเกี่ยว พ่อสมหวัง แม่สมหวัง แล้วก็สมหวัง แล้วก็น้องชาย น้องชายสมหวัง เพิ่นมาใส่เบ็ดอยู่นาเฮา เพิ่นมาใส่เบ็ดกบอยู่นาเฮา น้ำขอดมันมีกบ อุ้ย ผู้ ยาวจนฮอดเฮือนพี่น้อง อันข้าวสุกหั้นนะ นะ สองเป่าข้าวปลูกเฮ้ย หลายเติบ โอเคเนาะ เฮาสิพาลงมาเบิ่งทางข้าวงันเลย อันนี้แม่นข้าวกลาง ข้าวกลางนี่ เฮาดำอยู่เบิดข้าวปลูกอยู่หนึ่งสอบ เบิดข้าวปลูกอยู่หนึ่งสอบ แล้วก็ข้าวงันน่ะหนึ่งสอบ รวมกันเป็นสี่สอบเนาะ เพราะว่าข้าวดอเฮาดำสองสอบ ข้าวกลางสอบหนึ่ง ข้าวงันสอบหนึ่ง เป็นโงนอยู่พี่น้องเอ้ย คักเติบ ข้าวอันนี้นะหอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวพันธุ์ 11 ข้าวพันธุ์ 11 เป็นข้าวหอม เฮานึ่งนั่นหอมกุ้มๆ แหละ เก็ดกะ สมหวังกะมาแต่โรงเรียนแล้วกะมีหยังเฮ็ดเนาะ ลงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน มาอัปเดตข้าวในนาให้เบิ่งก่อน นี่ ข้าวงันอันลงมาถ่ายกับพ่อสมหวังมื้อนั้น มื้อนี้ โอ้โห ออกหลายพี่น้อง เนี่ย โอ้ ต้องขนาดข้าวงันก็ยังออกปานนั้น บ่ให้ข้าวตัวนั้นสุก ออกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ออกแล้วล่ะ ไวเนาะ ไวเติบ ไวอีหลี ไวกว่าที่คิดเลย น่ะ ข้าวเหลืองเฮายาวลงมาพี้เนาะพี่เนาะ ข้าวเหลืองเฮามันยาวลงมาพี้เลยเนี่ย ยาวลงมาฮอดนาไฮ่ใหญ่ เกี่ยวจนหูดับตับไหม้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ยาวจนฮอดเฮือนเฮา น่ะ เฮือนเฮาหลังนั้นน่ะ หลังนั้น หลังนี้เฮือนเฮา หลังนี้แม่นเฮือนเฮาเนาะ แต่ว่านาเฮามันยาวมาพี้ ยาวลงมาลุ่ม อ้าย เกี่ยวไหวบ่ สาวสมหวัง สุกหลายเด้อเด้อ นี่ อันนี้มันแดนนาเฮาเนาะ นาเฮายาวขึ้นไปหาเฮือนคนหลังสีฟ้าๆ นี่ นี่แม่นแดนนาเฮา คันแดนเนาะ ซื่อกระเดียขึ้นไป อันนี้แม่นคันแดน ยาวขึ้นไปปู๊น ฮอดเฮือนหลังสีฟ้านี่ แล้วก็แงกมาซี้ สุกไวเนาะ สุกไวกว่าที่คิดเลย มีคนมาใส่เบ็ดอยู่นา มีคนมาใส่เบ็ดอยู่นาเฮาเนาะ น้ำขอนแล้วเพิ่นมาใส่เอากบ นาเฮายังแต่ริ้วกลางบ่แก่ ยังริ้วกลางบ่แก่ สองขอบแล้วแม่นแก่เนาะ โอ้ ทางนี้เป็นป่า อันนี้แม่นนาไฮ่ใหญ่ นาไฮ่ใหญ่ของพวกเฮาเองเนาะ เอาใส่ข้าวงัน ใส่ข้าวงัน พวมออก พวมออกพี่น้องเอ้ย ตาสะออน ตาออนซอนนำเด้ คักคักคัก คักหลายเนาะ ความบ่ได้ดำเอาให้เนาะ หยอดเอา เช่าเครื่องหยอดนำเพิ่น มาหยอดทดลองลองเบิ่ง ตั้งแต่เกิดลอดท้องพ่อท้องแม่ หาก็หยอดลองเบิ่ง ปีนี้เคยเห็นแต่หมู่หยอด บ่เคยหยอดจักเทื่อ ปีนี้ก็เลยทดลองหยอดเนาะ นี่ คักอยู่พี่น้อง ปีหน้าย่านยามอยู่ปีหน้า ก็สิหยอดมันน้ำท่วมไฮ่นี่นะ ฝนตกลงมาแล้วเพิ่นมีน้ำหลายก่อนหมู่ แม่สมหวังก็เลยชวนอันพ่อสมหวังหยอดเนาะ กำลังออก โอ้ ตัวคักเลย กะคาดไว้น่าจะประมาณกลางเดือนพฤศจิกาเนาะ กลางเดือนพฤศจิกน่าจะได้เกี่ยว คันมันสิบ่ไวก่อนเนาะ อย่าว่าคือข้าวดอวะ ข้าวดอก็คาดไว้ว่า อีก 2 อาทิตย์สิได้เกี่ยวอะ ลงมาบัดเหลืองแหละ เฮ้ย ไว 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 บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง หลังจากเลาะแล้วก็ แม่สมหวังก็สิได้กลับขึ้นเทิงเฮือนบัดนี้เนาะ โดย เฮาก็ไปเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนานำกันแล้ว บัดนี้เฮาก็สิได้พากันกลับขึ้นเทิงเฮือนก่อนเนาะ สิไปสอนสู่สาวสมหวังฟังก่อนว่า วันเสาร์วันอาทิตย์นี่น่าสิพอเกี่ยวแล้ว ข้าวหั่นน่ะเนาะ เพราะว่าพวกเฮาอาศัยเกี่ยววันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ มันได้เกี่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันเด้ แม่สมหวังก็พักโรงเรียนเนาะ พักโรงเรียนแล้วก็ได้เกี่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากัน อันมื้อใดไปโรงเรียนกะ สมหวังกับพ่อเกี่ยวสองคนเด้อพี่น้อง มันก็คือสิบ่ม่วนเนาะ มันก็บ่อยากม่วน อันนี้ใครแน่ เกี่ยวนำกันพร้อมหน้าพร้อมตา เกี่ยวเมื่อยแล้วก็เฮ็ดส้มมะขามมากิน เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปแล้วก็เก็บแมงมันไปนำแหละ คักอยู่ เคยอยู่เนาะ เคยอยู่บ้านนอกบ้านนาพี่น้อง คันให้ไปอยู่ในเมืองอีหลีก็อยู่ได้อยู่บ่ หรือแนวใด <laughs> ซาเคยอัน มีเคยไปซุมเนาะ เคยไปซุมนอนอยู่ในเมืองนะ คึดฮอดเฮือนจ้อยๆ พี่น้องเอ้ย คึดฮอดซะ <laughs> คึดฮอดเฮือนตัวเองเนาะ ไปอยู่บ่อนอื่นนะ แท้ก็ไปบ่ได้หลายวันดอก 2-3 วันหนึ่งอะ คึดฮอด ไผสิได้กินข้าวใหม่แล้ว เฮ็ดบั้งข้าวหลามอันดับแรกเนาะพี่น้อง พี่น้องเคยกินอยู่บ่ข้าวหลาม เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ แม่สมหวังสิเอาไปสีแล้วมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามลองเบิ่ง ให้เอฟซีเบิ่งเนาะ เสียงหอบเริ่มมาพี่น้อง <laughs> ย่างด้ามเล็กด้ามน้อยก็เสียงหอบเริ่มมาแล้ว เลย ไผเข้ามาเบิ่งฮอดหม่องนี้กะ แม่สมหวังก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่งช่องแม่สมหวังเนาะ แล้วก็ขอขอบมกขอบใจผู้ใดที่เข้ามากดติดตามเนาะ เข้ามากดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เนาะ ให้กำลังใจแม่สมหวัง แม่สมหวังก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ แม่สมหวังก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนจงร่ำรวยเนาะ การเงินการงานราบรื่น โชคหมานร่ำรวย สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเด้อเนาะ โดยแม่สมหวังก็ <laughs> มีแต่คำอวยชัยให้พรเนาะ ให้ FC ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ มาฮอดหม่องนี้กะสิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย